สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดครับ มื้อนี้ก็ มาเสนอแนวทางหวยฮานอย วันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อวานนี้ให้สามกับสองนะครับ ปกติให้เจาะสองห้าออกห้าสองครับ วี เข้าเก้าสองบนครับ เขารูด รูดสองนะครับ ล่างกับเขาเจาะแปดสองครับ ให้สองแปดออกแปดสองนะครับ ครับนี่แหละเมื่อวานนี่ให้เด่นสามครับ เด่นสามกับสอง แต่ว่าสามนำ เขาเจาะเฉพาะกิจครับสามสอง ปกติเขาเจาะหาสองนะครับให้สองหา บีกับเขาวิ่งรูด สองบนครับแล้วก็เขาตัวเจาะ แปดสองล่างครับแต่ว่าให้สองแปดกับเขาตัวกลับเนาะครับ ทั้งสองน้อยเลย ครับมาตามต่อครับมื้อนี้วันที่สิบเก้ามิถุนายนวันเสาร์ครับ ให้เด่นหกครับ หกกับแปดครับ วิ่งรูดหกแปดนะครับ มื้อนี้ให้พระศุกร์กับพระราหูครับเพิ่นเด่น พุธกลางคืนครับพระราหู ฟันตัวเดียวครับฟันหกครับ ฟันตัวเดียวฟันหกหกเด้อครับ ก็ระวังเบิ้ลหกหกแปดแปดนี่แหละครับ ครับมาเบิ่งตัวเจาะวันนี้ให้ตัวเจาะ ทั้งสี่แหละครับ หกเจ็ด หกแปด หกสามหกสอง หกสี่ แปดสามแปดห้า แปดศูนย์ ระวังหกศูนย์นำในเด้อครับจักตัว ครับบัดนี้มาเบิ่งสามตัวครับสามตัวให้หกเจ็ดแปด สี่สามแปด สามหกเจ็ด หกสามเก้า แล้วก็ ศูนย์สี่หกครับ ครับก็ ขอบอกอีกครั้งนะครับ เลขก็มี เข้ามีหลุดเนาะครับ ก็ให้ตามทักษะโบราณครับได้มาจั่งใด ก็ให้ไปจั่งซั้นครับ อาจสิ เว้าเร็วนะครับอาจสิเว้าบ่รู้เรื่องปานใดเพราะว่าฟ้าวครับบ่อยากใช้เวลาโดนย้านพี่น้องเบื่อครับ ครับถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับกดกระดิ่งให้นำแหน่ ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ